ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ทำตัวตระบัดสัตว์ตาย จักรวาลอสูรยักษ์ตั้งอยู่ที่ด้านหลังของโลกสวรรค์และโลกมิติต่างๆอันมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลกล่าวได้ว่ากินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของมหาจักรวาลดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลเช่นนี้เป็นอาณาจักรของอสูรยักษ์ทั้งหลาย แต่ทว่าในจักรวาลอสูรยักษ์ไม่มีแดนใต้พิภพกระนั้นเมื่อพูดบดีจิ๋วลงมือจักรวาลอสูรยักษ์ก็มีแดนใต้พิภพในที่สุด แดนใต้พิภพแห่งนี้เล็กจิ๋วเป็นอย่างยิ่งเล็กจนน่าเวทนาแต่ก็เพียงพอที่จะใช้สอย เมื่อแดนใต้พิภพผืนน้อยนี้ปรากฏขึ้นมาพูดบดีจิ๋วก็รู้สึกว่าตนเองเชื่อมโยงเข้ากับตัวตนอันลึกล้ำสุดจะอย่าง ตัวตนนี้ยิ่งใหญ่น่าเกรงขามพลังอำนาจแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งทำให้พูดบดีจิ๋วต้องกระพริบตาปริบๆและส่ายหางวัวของเขาไปไปมามา บุตรสาวของกิเลนมังกรจูหงอวิมองไปยังหางวัวที่ก้นเขาอันส่ายไปมาลอบลูบลูบดู โอมาห้าพูดบดีจิ๋วกล่าวกับนางอย่างเคร่งขรึมข้าผิดไปแล้วท่านาอาจูหงอวีหงอทันทีและหลบไปยืนข้างๆในเวลานี้เองแดนใต้พิภพน้อยก็ขยายออกไปอย่างกว้างขวางพองใหญ่ขึ้นมาอย่างฉับพลันทลายฝ่าเขตพันธนาการของคุกขังสำนึกรู้และไม่ช้าก็แผ่ขยายออกไปจนกินพื้นที่เท่ากับครึ่งแดนก่อกำเนิด แดนใต้พิภพแห่งจักรวาลอสูรยักษ์ซ้อนทับกับจักรวาลอสูรยักษ์ในบรรดาอสูรยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่อยู่ในจักรวาลอสูรยักษ์ก็มีหลายตัวตนที่ทรงพลังอย่างไร้ขอบเขตไม่ด้อยไปกว่ายอดฝีมือบัลลังก์จักรพรรดิเมื่อแดนใต้พิภพจักรวาลอสูรยักษ์ปรากฏขึ้นมาพวกเขาก็รู้สึกถึงความผิดสังเกตเล็กน้อยแต่ไม่รู้ว่าความผิดสังเกตนี้มาจากที่ไหน ในปราสาทสวรรค์อสูรยักษ์วิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนก็ตระหนักถึงคลื่นสะเทือนประหลาดเข้าจู่โจมทำให้จิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาเคลื่อนขยับแต่ว่าพริบตาถัดมามันก็กลับเป็นปกติเกิดประหลาดใจขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นเขายิ่งระแวดระวังแม้ว่าคลื่นสะเทือนนี้จะน้อยนิดแต่ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเต่ายิ่งใหญ่แห่งฟ้าและดินในจักรวาลอสูรยักษ์ตัวตนที่ทรงพลังอย่างเขาก็จะสัมผัสไวต่อเต่ายิ่งใหญ่เป็นพิเศษ สำนึกรู้ของเขาทรงพลังเขาปล่อยสำนึกรู้ออกไปทันทีเพื่อสำรวจดูบริเวณโดยรอบไปจนถึงชั้นอวกาศนิรันดร์แล้วก็ค้นหาไล่ลงมาอีกสามสิบห้าชั้นอวกาศกระนั้นก็ไม่พบว่ามีอะไรผิดปกติ ราวกับว่าเต่ายิ่งใหญ่แห่งฟ้าและดินของจักรวาลอสูรยักษ์เพิ่มขึ้นมาอย่างฉับพลันแต่เต่ายิ่งใหญ่แห่งฟ้าและดินที่เพิ่มขึ้นมานั้นไปอยู่ที่ไหน เขาคิดมาถึงตรงนี้ทันใดนั้นดวงตาทั้งสิบแปดดวงในเก้าเศียรของเขาก็จมลงไปในความมืด ร่างของวิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนไม่ก้มงอยืนตรงออยู่ท่ามกลางความมืด ในใจเขาประหวั่นพรั่นพรึงในวินาทีนี้เขาสูญเสียการเชื่อมต่อกับกายเนื้อของตนเอง เขาไม่อาจอย่างสัมผัสได้ว่าร่างกายของเขาอยู่ที่ไหน ที่อยู่ในความมืดตอนนี้คือจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขากายเนื้ออันทรงพลังยิ่งใหญ่ไร้ประมาณของเขาแยกออกไปจากจิตวิญญาณดั้งเดิมอย่างไม่คาดฝันแต่เขาก็กลับอย่างสัมผัสไม่ได้ว่าแยกไปอยู่ที่ใด ดวงตาจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาราวกับดวงตะวันอันใหญ่มหึมาสิบแปดดวงแผดแสงเพลิงอันไม่หมดสิ้นออกไปพยายามจะปัดเป่าความมืดโดยรอบ เทวานุภาพของเขายิ่งใหญ่ไพศาลหากว่าควักดวงตาของกายเนื้อเขาออกไปวางไว้ในจักรวาลก็จะกลายเป็นดวงตะวันที่แท้จริง แม้ว่าจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาจะไม่อาจทัดเทียมกับกายเนื้อแต่ก็มีสำนึกรู้อันเกรียงไกรไร้ปานเปรียบอยู่ในนั้นหากว่าจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาจิตไม่เสกสรรจะเนรมิตหมู่ดาวขึ้นมาก็ง่ายปานพลิกฝ่ามือ แต่ทว่าความมืดผืนนี้ค่อนข้างพิลึกกึกกือความมืดดูดกลืนแสงเทวะอันสาดส่องจากดวงตาของเขาอย่างไม่คาดคิดทำให้ลำแสงเนตรของเขาไม่อาจส่องสว่างบริเวณโดยรอบได้ พูดบอดีวิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนขนหัวลุกอย่างสุดเหยียดจู่ๆก็หวนนึกถึงศัตรูโดยธรรมชาติของเจ้าแห่งวิชาเสกสรร ในฐานะเทวราชดึกดำบรรพ์มังกรพาดกลอนได้รับการบวงสรวงสังเวยจากเจ้าแห่งวิชาเสกสรรใช้เขาเพื่อสะกดข่มเทพบรรพกาลทั้งหลายโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเทพสับชีวิตพระแม่ธรณีหรือเทพีหญิงสวรรค์หรือแม้แต่สี่จักรพรรดิเทพบรรพกาลก็ล้วนแต่ถูกเขาสะกดข่มได้ทั้งสิ้น มีเทพบรรพกาลเพียงแค่ตนเดียวที่เขาไม่อาจสะกดข่มถึงกระทั่งเป็นฝ่ายถูกสะกดข่มเสียเอง พูดบอดีมีแต่พูดบอดีที่ควบคุมความตายสามารถฉีกทึงดวงจิตของเขาออกมาทำให้เขาหล่นลงไปในแดนใต้พิภพ แต่ทว่าจักรวาลอสูรยักษ์ไม่มีแดนใต้พิภพพูดบอดีไม่มีทางมาถึงได้ มังกรพาดกลอนจ้องด้วยดวงตาเบิกกว้างเสียนทั้งเก้าของเขาจ้องมองไปยังรอบทิศในใจก็สะพรึงกลัวและไม่เป็นสุขยิ่งกว่านั้นพูดบอดีตายไปแล้ว ในความมืดข้างหน้าเขาจู่ๆก็รอยประทับรูปผีเสื้อแผ่ขยายออกไปทั้งสองข้างรอยประทับรูปผีเสื้อนี้เปลี่ยนแปลงไปมาไม่หยุดยั้งขยายใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นทุกที จากนั้นที่ใจกลางรอยประทับก็มีดวงตาขีดตั้งเปิดออกมาอย่างแช่มช้า วิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนหัวใจเต้นตึกตึกจนแทบจะคลั่งการสะกดข่มจากศัตรูโดยธรรมชาติทำให้ดวงวิญญาณของเขาสั่นระริกอย่าว่าแต่จะมีความคิดต่อต้านใดได้แต่จ้องมองอย่างไร้คิดไปยังดวงตาเดียวที่กำลังลอยขึ้นมา ในตอนนั้นเองก็มีรอยประทับรูปผีเสื้อพวยพุ่งออกมาจากความมืดนั่นคือดวงตาอีกคู่หนึ่งที่อยู่ข้างใต้ดวงตาขีดตั้ง เมื่อดวงตานั้นลืมขึ้นมาก็มีไฟกำแผดเผาลุกไม่อยู่ข้างในราวกับว่ามีเทพและมารมากมายนับไม่ถ้วนถูกทรมานดวงวิญญาณอยู่ในกองไฟกรรมดิ้นรนและกรีดร้อง สันดานมารของทุกสรรพชีวิตถาถมออกมาอย่างไม่หยุดยั้งทำให้สำนึกรู้ของวิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนปั่นป่วนโกลาหลในทันทีไม่อาจจะควบแน่นก่อตัว ที่ตรงหน้าเขาดวงตาทั้งสามลืมเปิดขึ้นมาตามตามกันและในความมืดก็เผยใบหน้าของคนหนุ่มผู้หนึ่ง วิญญูชนสวรรค์มู่วิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนสะดุ้งแตกตื่นใบหน้านี้แทบจะเหมือนกับฉินมู่ไม่มีผิดแต่เยาว์วัยกว่าที่น่าประหลาดก็คือฉินมู่ผู้นี้มีเขาเก้าบิดสิบแปดโค้งคู่หนึ่งงอกเงยอยู่บนศีรษะแมกมาจากด้านหลังของทุกสวรรค์ไหลลวนลงมาตามคดโค้งของเขาคู่นี้ราวกับแม่น้ำใหญ่ เหวิ่งเหวิ่งเหวิ่งเสียงอื้ออึงสนั่นหวั่นไหวดังมาในความมืดปรากฏหกกงล้อวัฏสงสารหมุนวนไปยังทิศทางต่างๆกัน ไม่ใช่แล้วนี่คือพี่ชายฝาแฝดของวิญญูชนสวรรค์มู่ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาลงนามในสัตยาบันพูดบดีฉินมู่ก็บอกกับมังกรพาดกลอนว่าพูดบดีน้อยคือพี่ชายฝาแฝดของเขามีนิสัยใจคอดุร้ายแม้แต่เขาก็ยังกริ่งเกรงพี่ชายอยู่สามส่วน ในตอนนั้นมังกรพาดกลอนคิดว่าถ้อยคำเหล่านี้เป็นเรื่องขำขันในภายหลังเขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตในหูของกิเลนมังกรอันเป็นพูดบดีขนาดจิ๋วก็เลยคิดว่าพูดบดีน้อยที่ว่าว่านั้นก็คือเจ้าตัวจิ๋วนี้ ไม่คิดเลยว่าฉินมู่จะมีพี่ชายที่หน้าตาเหมือนกับเขาอยู่จริงๆ แต่ที่น่าแปลกก็คือฉินมู่ดูเหมือนจะมีอายุมากกว่าพี่ชายของเขาไปหลายปี รอบข้างมีเสียงภาษามารใต้พิภพแว่วมาเสียงราวกับว่าพูดบดีจิ๋วที่อยู่ข้างกายกิเลนมังกรกำลังอ่านอะไรสักอย่าง ฉินเฟิงชิงไม่ปริปากเงี่ยหูฟังอย่างสงบนิ่งเมื่อพูดบดีจิ๋วอ่านจนหมดก็กล่าวว่ามังกรพาดกลอนเจ้าละเมิดสัตยาบันถึงสองครั้งวันนี้คือวันที่เจ้าจะต้องทำตามข้อตกลงเจ้ายังมีถ้อยคำใดที่อยากพูดหรือไม่ มังกรพาดกลอนสะกดข่มความหวาดกลัวในใจของเขาหัวเราะฮาฮาและกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าคือผู้นำของเทวราชดึกดำบรรพ์สะกดข่มทวยเทพบรรพกาลมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ในตอนนี้ก็เป็นเจ้าพิภพแห่งจักรวาลอสูรยักษ์เป็นวิญญูชนสวรรค์แห่งสภาสวรรค์ เด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างเจ้าแม้แต่ขนก็ยังไม่งอกเงยยังคิดอยากจะปลิดชีวิตข้าหรือ เขาขับเคลื่อนจิตวิญญาณดั้งเดิมด้วยกำลังถ่ายเทสำนึกรู้ออกมาพยายามจะโจมตีฉินเฟิงชิงและพร้อมๆกันนั้นก็พยายามอย่างสัมผัสกายเนื้อของตนอย่างไม่คิดชีวิต กายเนื้อของเขาแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งในอดีตเขาถูกโยนเข้าไปตรึงสะกดเอาไว้ในซากวินาศแห่งจุดจบก็ยังหลุดออกมาได้หากว่าเขาอย่างสัมผัสกายเนื้อสำเร็จเขาก็คะเนว่าพูดบดีน้อยนี้คงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เขาสองข้างเหนือศีรษะของฉินเฟิงชิงมีแมกมาไหลลงมามากขึ้นทุกทีเอื้อมมือออกมาค่อยคว้าจับเขาอย่างเชื่องช้า สันดานมันอันรบกวนอยู่ในศีรษะทั้งเก้าของเขาส่งความคิดชั่วร้ายของสรรพชีวิตทั้งหลายเข้ามาความคิดมากมายเหล่านั้นรบกวนกระแสคิดสำนึกรู้ของเขาทำให้เขาไม่อาจขับเคลื่อนทักษะเทวสำนึกรู้เมื่อเห็นฝ่ามือมหึมาของฉินเฟิงชิงคว้าเข้ามาก็พลันหมดสิ้นความยโสโอหังก่อนหน้าไปโดยสิ้นเชิงรีบหันกายและวิ่งหนีไปทันที แต่ทว่ามิติอวกาศที่เขาอยู่ในตอนนี้ค่อนข้างผิดธรรมดาไม่ว่าเขาจะวิ่งหนีไปทางไหนฉินเฟิงชิงและหกกงล้อวัฏสงสารก็จะอยู่ตรงหน้าเขาเสมอ เขาเร่งเร้าจิตวิญญาณดั้งเดิมเข้าโจมตีใส่ฉินเฟิงชิงอย่างบ้าคลั่งหมายที่จะใช้ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณดั้งเดิมของตนโจมตีสังหารฉินเฟิงชิง แต่ไม่ว่าเขาจะโจมตีไปอย่างไรก็ไม่มีพลานุภาพต่อฉินเฟิงชิงเลยแม้แต่น้อยฝ่ามือของฉินเฟิงชิงรวบเข้าที่คอทั้งเก้าของเขาและยกชูขึ้นมา หยุดก่อน วิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนถูกบีบคอเสียจนตาเหลือกขาว รีบกล่าว หยุดก่อน ข้ายอมแพ้แล้ว ข้ายอมแพ้ต่อวิญญูชนสวรรค์มู่ ชินเฟิงชิงสายศีรษะ แดนใต้พิภพมีกฎของแดนใต้พิภพเมื่อลงนามในสัตยาบันก็จะไม่มีการตระบัดสัตว์ในภายหลังทำตัวตระบัดสัตว์ตาย เขาอ้าปากใหญ่มหึมาวิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนดูอกสั่นขวัญแขวน เมื่อตัวเขาถูกส่งเข้าไปในปากก็ร้องโหยหวนออกมา หากว่าข้ามีกายเนื้อข้าก็จะไม่ตายในมือของเจ้าหรอก ข้าไม่ยินยอมพร้อมใจ เอื้อก ชินเฟิงชิงกลืนเขาเข้าไปดวงตาทั้งสามค่อยๆปิดลงอย่างเชื่องช้า กายเนื้อของเจ้ายังคงอยู่ที่นี่ เจ้าและข้าอยู่ในกายเนื้อของเจ้าในตอนนี้ ร่างของเขาค่อยๆหายลับและกงล้อทั้งหกก็ลบเลือนไปในความมืดอย่างแช่มช้า มังกรพาดกลอนเจ้าเลอะเลือนแล้ว ความมืดจางหายกายเนื้อใหญ่มหึมาไร้ปานเปรียบของวิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนกระวัดพันรอบปราสาทสวรรค์คอยาวเหยียดของเขาตั้งตระหง่านอยู่บนท้องฟ้านอกปราสาทสวรรค์จ้องไปด้วยดวงตาเบิกกว้างราวกับกำลังมองหาอะไรสักอย่างไปทั่วทุกหนแห่ง จู่ๆร่างกายของเขาก็ไร้เรี่ยวแรงเสียนทั้งเก้าตกห้อยลงอย่างอ่อนแอ คอยาวเหยียดของเขากลายเป็นอ่อนยวบอย่างไร้เปรียบปาน ศีรษะของเขาร่วงตกลงจากท้องฟ้าบนศีรษะทั้งหลายมีดวงตาที่เบิกกว้างกลมดิก เพลิงไฟในดวงตายังคงเผาลุกไม่ราวกับสิบแปดดวงตะวันร่วงหล่นลงจากฟากฟ้า แต่ทว่าเขาไม่มีลมหายใจอีกต่อไป เขาละเมิดสัตยาบันพูดบดีน้อยพูดบดีน้อยฉินเฟิงชิงมาปรากฏในกายเนื้อของเขา อยู่ตรงหน้าจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาและคร่าดวงวิญญาณของเขาไปเลยตรงๆ เขากระเสือกกระสนอย่างหากายเนื้อของตนอย่างยากลำบาก แต่อันที่จริงแล้วมันก็อยู่ที่นี่มาโดยตลอด ในตอนนั้นอสูรยักษ์ดึกดำบรรพ์แทบทุกตนในจักรวาลอสูรยักษ์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตอนนี้ต่างก็เงยศีรษะขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ บนท้องฟ้าตะวันสิบแปดดวงร่วงหล่นลงมาศีรษะและคอของมังกรพาดกลอนหล่นฟาดลงไปบนปราสาทสวรรค์ของเขาถลายไปยังปราสาทอื่นๆ มังกรพาดกลอนสิ้นชีวิต ปราสาทสวรรค์ของเขาก็สร้างขึ้นด้วยสมบัติสภาบรรพชนมากมายนับไม่ถ้วนก็ถูกเขาตกกระแทกจนแหลกทำลายเป็นชิ้นๆ ปราสาทสวรรค์ร่วงตกลงมาจากฟากฟ้ากระแทกลงบนพื้นดิน ในกรงขังสำนึกรู้กิเลนมังกรร่ำไห้จูบดินในทันใดเขาสัมผัสได้ถึงความตายของบิดาบุญธรรมของเขา ในปราสาทอสูรยักษ์มากมายกำลังหนีเตลิดไปทั่วสารทิศ ปราสาทสวรรค์พังถล่มร่วงตกลงจากชั้นฟ้าอสูรยักษ์บางตนบินไม่ได้ก็มีแต่จะต้องตกตาย อสูรยักษ์หลายตนที่คุ้มกันคุกสำนึกรู้อยู่ในตอนนั้น ก็วิ่งเตลิดไปทั่วราวกับแมลงวันถูกเด็ดหัว อสูรยักษ์มากมายกระโดดลงจากขอบของปราสาทสวรรค์ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ตกลงมาด้วยเลือดโทรมกาย ผู้ที่ยังอยู่ในปราสาทสวรรค์ก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวปราสาทสวรรค์พังทลายลงมาในตอนนี้สิ่งก่อสร้างต่างๆปริแตกโถงวางหลักถล่มยุบลงมามักจะร่วงลงใส่อสูรยักษ์ที่อยู่ข้างล่างให้ตกตายอย่างน่าอนาถ กิเลนมังกรลุกขึ้นมาปาดป้ายน้ำตาปากของเขาเปล่งเสียงพิสดารอันทุ้มลึกและกึกก้อง ที่ด้านนอกกรงขังสำนึกรู้จู่ๆมารดาอสูรยักษ์อวกาศก็โผล่ศีรษะออกมาจากชั้นอวกาศกวัดแกว่งกรงเล็บคมกริบฟันคุกขังสำนึกรู้ให้แหลกเป็นชิ้นๆกิเลนมังกรนำพูดบดีจิ๋วและลูกๆของเขาออกจากคุกขังสำนึกรู้ขึ้นขี่ไปบนศีรษะใหญ่มหึมาไร้ปานเปรียบของมารดาอสูรอวกาศร่างกายสั่นเทิมในทันใดเผยร่างจริงของเขาออกมาเผยหน้าขึ้นกู่ร้องก้องยาวเสียงมังกรคำรามของเขาครั่นครื้นกัมปนาทอย่างไม่หยุดยั้ง บนแผ่นปฐพีของจักรวาลอสูรยักษ์อสูรยักษ์มากมายนับไม่ถ้วนก็ผุดลุกขึ้นมายืนสองขาอย่างฉับพลันร่างกายส่ายโอนเองแปลงเป็นร่างมนุษย์หัวสัตว์อสูรอันมีร่างกายและจิตวิญญาณยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม ข้างในร่างกายของพวกเขามีเสียงปังปังปังดังสนั่นราวกับว่าในร่างกายของพวกเขามีบานประตูเปิดออกมาอย่างฉับพลันราวกับว่ามีสมบัติเทวะเป็นชั้นๆปลูกเปิดในร่างกาย ผู้ฝึกวิชาเทวะเผ่าอสูรยักษ์ก็เหยียบเมฆมงคลลอยขึ้นไปยังท้องฟ้ามุ่งหน้าไปยังปราสาทสวรรค์อันร่วงหล่นอสูรยักษ์เหล่านั้นใช้มือและบ่าของพวกเขาค้ำยันปราสาทสวรรค์เอาไว้ทำให้ปราสาทสวรรค์ร่วงหล่นช้าลงทุกทีที ในที่สุดปราสาทสวรรค์ก็ไม่ร่วงอีกต่อไปแต่กลับลอยขึ้นไปข้างบนแทน ผู้ฝึกวิชาเทวะเผ่าอสูรยักษ์เหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นสานุศิษย์ของหลันอวีเถียนฝึกปรือวรยุทธ์อีกแบบสำหรับเผ่าพันธุ์อื่นโดยเฉพาะหลังจากที่พวกเขาออกมาจากมหาขุนเขาไม้ดำแห่งสภาบรรพชนก็ติดตามกิเลนมังกรเข้ามาในจักรวาลอสูรยักษ์ ที่นี่กิเลนมังกรนำพวกเขาทดลองหลอมรวมพลังวิเศษเฉพาะของเผ่าอสูรยักษ์เข้ากับระบบวรยุทธ์สมบัติเทวะและปราสาทสวรรค์คิดค้นอารยธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของเผ่าอสูรยักษ์ ในหลายปีที่ผ่านมาเขาก็ประสบความสำเร็จไม่น้อย ปราสาทสวรรค์เผ่าอสูรยักษ์ถูกยกกลับไปตั้งวางไว้ที่ตำแหน่งเดิมกิเลนมังกรยืนตระหง่านในปราสาทสวรรค์อันมีเมฆหมอกลอยเกลื่อนและก็มีซากศพมหึมาของมังกรพาดกลอน ในซากปรักหักพังของปราสาทสวรรค์เผ่าอสูรยักษ์อสูรยักษ์ระดับหัวหน้าเผ่าก็ร่างสั่นเทิมสลัดเอาซากอิฐและเสาพังออกจากร่างกายพวกเขาเป็นราชาอยู่ในเผ่าพันธุ์ต่างๆในจักรวาลอสูรยักษ์อันมีอำนาจเป็นรองก็เพียงแค่เทพเจ้ามังกรปกครองเผ่าพันธุ์ของตนเอง ราชาอสูรยักษ์ตนหนึ่งก้าวออกมาไปยังเบื้องหน้ามารดาอสูรอวกาศและเงยหน้ามองกิเลนมังกรที่ยืนอยู่เหนือศีรษะมารดาอสูรอวกาศ ทันใดนั้นราชาอสูรยักษ์ตนนี้ก็คุกเข่าลงไปหมอบศีรษะจรดพื้น และข้างหลังเขาราชาอสูรยักษ์ดึกดำบรรพ์ตนอื่นๆก็คุกเข่าหมอบศีรษะด้วย กิเลนมังกรส่งเสียงมังกรคำรามอันก้องยาวออกไปเข้มข้นและสะท้อนไปทั่วแผ่ไปไกลท่ามกลางขุนเขาและทุ่งราบ ราชาอสูรยักษ์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้เงยศีรษะขึ้นมาในปากก็เปล่งเสียงคำรามของตนเองให้สิงขอนและดาราสะเทือนเลื่อนลั่น ในวันนี้เจ้าพิภพแห่งจักรวาลอสูรยักษ์คนเก่าสิ้นชีวิต เจ้าพิภพคนใหม่กำเนิดขึ้นมา